เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเนาะพอดีผมติดธุระนะครับสัก สองสาม วันนี้แหละอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ใน RoV นะครับคือนะครับผมไปเจอ skin หนึ่งนะครับเป็น skin ที่ผมรอมานานมากแล้วนะครับเป็น skin ของคุณวีเลสนะครับเวเลสนะครับเป็น skin ระดับ limited ธรรมดาเลยนะครับ limited เขียวกระจอกกระจอกเลยนะครับผมมองว่ามันน่าจะเป็น skin ที่สวยที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะโอเคนะครับคือมันมีของเข้ามาใหม่นะครับเป็นของที่ขายในราคาที่ค่อนข้างจะถูกกันแหละนะครับราคาไหนเอ่ยจะบอกนะว่าออกไปพอดีถ้าว่าออกไปนี่หาเลยนะครับ <laughs> อ่านี่ไงนะครับเป็นกล่องนะครับกล่องเออมันชื่อกล่องกล่องว่าอะไรวะ Impotent นะครับเออก็มีเอนโซมีแมงกระเบื้อมีตัวอะไรเนี่ยโตโร่มีฟลอเรนติโนมีหลายตัวเลยนะครับมี skin สวยๆหลายตัวเลยนะครับมีคุณเอ็กเนียวล่างนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับเขาขายในราคาสี่สิบเก้าคูปองนะครับผมมองว่าถูกมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจัดไปเลยแล้วกันนะครับพอดีมีสี่สิบเก้าคูปองพอดีนะครับเอ้า <laughs> เอ้าเลือกไม่ได้นะครับเฮ้ยผมเข้าใจมันเลือกได้นะเดี๋ยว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 มันมันเขียนว่าเลือกได้หรือเปล่า เราโดนหลอกอยู่แล้วนะครับเฮ้ยมันบอกว่าเลือกได้นะครับมันบอกว่าเปิดเพื่อเลือกรับนะครับเปิดเพื่อเลือกรับนะครับ skin นะครับหนึ่ง skin นะครับเฮ้ย มึงไม่ให้กูเลือกนี่ว่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าเราได้คุณเป็นแท้งมาหรือเปล่าเอ่ยน่าจะเป็นแท้งนะผมว่าอัตตาแล้วบอกนี่ไงอาต้าอาต้าไม่ใช่ร่างนี้นะครับอ่ะเป็นร่างนี้นะครับเป็น limited limited เขียวธรรมดาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับปิดคลิปไปแบบงงๆแล้วกันนะครับโอ้โหผมเข้าใจว่ามันเลือกได้นะครับถ้าเลือกได้ผมคงเลือกเวเลสแหละนะครับโอเคฝากกดไลค์คลิปไป หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบายไปละ